ลุยเลยนี่ดูพี่ฟุกลุยเฮ้ยไปแล้วบ๊ายบายต้อง
ต้องรักษามารยาทนิดนึงคืออยู่ดีจะตดก็ไม่ได้นะเพราะว่า <laughs>
ไม่ใช่ ตดเรื่องของเขาสิอะไรนะครับ
วิวข้างหลังดีมาก
อันนั้นเพื่อนผมเต็นท์นั้นเพื่อนผม นี่เต็นท์นี้ก็ใช่ย่อย นี่ดูดิสวยๆนั่นเลย
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเรามาที่ไหนก็มาแวะเซเว่นใช่ไหม
มาไปเซเว่นก่อนจะไปกางเต็นท์
เป็นที่เที่ยวประจำเหรอก่อนจะไป กางเต็นท์เหรอที่ไหนอะ
สวนยายพาว
สวนกะเพรา
สวนกะเพรา
<laughs> สวนยายเภาโอเคตอนนี้เราก็มาแวะที่เซเว่นนะแล้วก็ซื้อของที่มันหากินยาก
อะไรเนี่ย
ก็คือ ส้มตำแม่ที่ป้าเขาชอบกินนะมันขายไม่ได้กิน
อันนี้ก็ยังไม่ได้รีวิวเลยเนี่ยอันเนี้ย
ถ้าขับ อ๋ออันนี้ไปทุกภาคไปทุกที่เลยนะแต่จะกล่องแล้ว
ไม่ใช่
ส้มตำเราต้องซื้อเพราะเดี๋ยวจะไม่มีแหงเราจะต้องไปกางเต็นท์นะไหวไหม มาใหม่ไหมไปกางเต็นท์ไหวเหรอ
นี่จริงๆอันนี้เยลลี่อันนี้มันเอาไว้ดูดในน้ำได้
อยู่ในน้ำได้ด้วยเหรอ
ใช่มันจะรสชาติน้ำมันจะเปลี่ยนรสชาติ
โอ้โหรีวิวป๊อกกี้ ก็จะเป็นครั้งแรกของฟาร์มกับโฟกที่จะไปกางเต็นท์ใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองก่อนสักคืนนะ เพราะว่าป้าเพิ่งซื้อเต็นท์มาเหมือนกันตอนหนุ่มๆป้าไปบ่อยแต่ป้าตั้งแต่พอแก่ตัวป้าก็ยังไม่ได้ไปเลย โอเคเดี๋ยวป้าจะพยายามฮึดแรงนะ กางเต็นท์นะ โอเคเดี๋ยวไปทางเข้าของสวนยายเภาก่อนแค้มปิ้งยายเภาทางแคบเหมือนกันนะ
ระวังระวังขับรถตก
นี่ไงเล่นน้ำกลางเต็นท์สวนยายเภา
เอา
เล่นขวา ก็เลี้ยวขวานะ ทางเข้านะ ป้ามาผิดทางปะเนี่ย ฮะ มันเป็นสวนเลยอะลูก
อุ้ยป้าแล้วดูภาพดิ หันไปทางนู้นนี่ป้า
เฮ้ย
นี่เงาะเนี่ย มันใช่เหรอเนี่ย
ไม่รู้ อ๋อแปลว่าผิดแล้วล่ะถ้ามาตาม GPS อ่ะ อันนี้ไปไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวป้าถอยก่อน เข้ามาอย่าเลี้ยวขวาไปทางนี้นะ เห็นเขาบอกหลงกันหลายคนแหละคือเข้ามาตรงไปเลย เมื่อกี้เข้าไปเห็นกับสวนเนี่ย แย่เลย เราเห็นลำไรแล้ว รถเยอะมากเลยนี่หน้าร้อนนะที่มากันเนี่ย ขนาดหน้าร้อนนครนายกเต็นท์เต็มเกือบจะทุกที่เลย เหลือแต่สวนยายเภาเนี่ย
ว้าวว้าว
เดี๋ยวนะ
ดูที่สวนให้เยอะจัง
นี่แล้วก็มี Security คุณลุง Security ครับผม
จองไว้ครับ
อ๋อได้จองไว้แล้วครับพี่ชายเขาจองไว้แล้ว จองไว้เรียบร้อย คุณลุงถามว่าจองแล้วหรือยังที่นี่เขาจะต้องมี limit ในการจองเนาะนับเป็นหัวหัวเป็นคน นับเป็นรายหัวหัวละ150ส่วนเต็นท์เขาไม่คิด เดี๋ยวเราจะไปขายผลไม้กันนะ นี่แหละชีวิตกันทดไหมล่ะ
เอ้ยไข่ไม้อะไรอ่ะ
เริ่มจากขนของบนรถเลย ดูของบนรถเราสิ ดูดิโอ้โหสูงเป็นภูเขาเลากาเลยมาฟาร์มเรามาช่วยกันขั้นตอนแรกเลย ช่วยนะ
อย่าหยิบของข้างไหนไม่งั้นมันหล่นเลย
หยิบหมอน โอ้โหเก่งมากเลยโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้เอา โอเค เดี๋ยวขนก่อนนะ
โอ้ฟาร์มโอ้โหฟาร์มช่วยเหรอลูก
นี่วางข้างบนสิ
เอาฟาร์มช่วย เพิ่ง
เสียงอะไรอ่ะ
อะ
เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ
เสียงจักรจั่นลูก จักรจั่น
นี่
นู่นลุงมาใช่ป่ะ
ถ้าลองเต็นท์เรา
ใครอ่ะ ใครนู่น
นั่นใครมาแล้ว
ฟาร์ม ทุกคน
เดี๋ยวก็จะรีวิวตัวนี้ด้วยเต็นท์แซมคาเมล่าเป็นการกางครั้งแรกเลยนะ หนักประมาณ15 กิโล
อย่าเพิ่งเอาฟาร์มโฟกอย่าเพิ่งเอาไปเถอะลูกอันนั้นน่ะแล้วค่อยเอาไป
แม่ก็บอกจะให้ช่วยไม่ทันช่วย
เอาไงวะ โอเค อ่ะเดี๋ยวให้ลุงพาไปแล้วกันนะโอเค ลุงอยู่มานานนะฮะสวนนี้เป็นยังไงบ้างลุง
สวนใครวะ
<laughs> สวนลุงแม่อะสวนยายเภาอ่ะ โอ้ยดูสิ
โอเค
อ้าวช่วยๆกันเด้อ
มาฟาร์มอยู่กับแม่มาเดินใกล้ๆแม่
หืม
ได้แล้ว
ชอบเหรอ ความชอบไหม <laughs> ชอบเหรอระวังหินด้วย
ตามมาลูกมาลูก เดินลูกเดินตามพี่โฟไป เดินตรงไปเลยลูกครับ
นี่บรรยากาศรอบทางคนเขาก็มากางกันเยอะแยะไปหมดเลยเป็นข้างทางสองข้างทาง ดูแลวอบอุ่นอยู่นะ นี่ดูเต็นท์นี้ สวยเชียว นี่ก็ลำธาร ตรงนี้เองเหรออ๋อเราก็นึกว่าใครสวัสดีครับ อ๋อถึงแล้วเหรอ แค่นี้เองนึกว่าไกล โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ รับประทานข้าวกันแล้วเหรอครับ
แผ่นสีฟ้าลงไปเลยพี่บีแผ่น
ฮะ
ทีนี้ออก
นี่มาแบบนี้เนี่ย
กินเยลลี่
เป็นน้ำเปล่าน้ำเย็นนะ
เล่นเล่นเล่น
ก็เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวพี่ไปเล่นละเพราะอากาศร้อนเอ้ยกินอะไรอ่ะ กินอะไรเข้าไปเยลลี่เหรอ
เยลลี่เลโก้
รถติดปะ
ฮะ
มารถติดปะ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ
กองเชียร์สองคน เป็นการ
กองเชียร์กินนมอยู่
นู่นแม่งชวนมาลำบาก อยู่ดีไม่ว่าดี <laughs>
เต็นท์ใหญ่
ใหญ่เกินฮะใหญ่
ใกล้แล้วใกล้สำเร็จแล้วดูออกเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
หลังคาโล่งเลยเห็นไหม
ระบายอากาศ
ไม่ เราเวลาฝนตกเราก็อยาก
อ๋อมีอ่างอาบน้ำในของตัวเองไม่ต้องไปเล่นน้ำข้างนอก
ใกล้ๆก็สำเร็จแล้วอีกนิดเดียว โอเคเดี๋ยวสำเร็จแล้วก็จะมาอีกทีนะ ไปเล่นน้ำมาแล้ว สวัสดีน้องฟาร์มทำอะไรอยู่ครับ กินขนมใช่ไหม โอ้เต็นท์นี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใหญ่ไหมนะ แซมคาเมล่า ด้านหน้าก็จะมี บังแดดยื่นขึ้นมานะ นี่คือด้านใน ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวแหละ จริงข้างบนมันจะเป็นโป่งเป็นแบบโป่งโป่งโป่งนะแล้วก็มีหลังคาตรงเนี้ย ปูอีกทีหนึ่งกันน้ำค้างเนาะใหญ่ไหม
กันดีกว่า
โอ้ยแก้ผ้าเลยวันนี้อ่ะไปดูซิห้องเรา อ๋อนี่ก็เป็นห้องแยกนะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้เป็นกระจก
อยู่เป็นเพื่อนด้วย
อ่ะฟ้าเป็นยังไงเต็นท์ฟาร์มชอบไหมครับ โอเคตรงนี้ก็เป็นเต็นท์นะ นี่คือเอา ไอ้หลังคาตรงนี้ออกมันก็จะโปร่งเห็นรับแสงอาทิตย์เลยนะฟาร์มเนอะ ด้านในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวต้อง ทำกับข้าวกินด้วยวันนี้ว้าวก็กีฬา เละละแป๊บเดียวเละละ ไปไหนเนี่ย เริ่มเละแล้วลูกข้างในเอ้ยตกใจเลย ฟาร์มจะเล่นข้างในแล้วบอกนะแต่ฟาร์มเอาพัดลมมาป๊ายังไม่ได้เอาพัดลมเข้ามาเลย
อันนี้
จริงๆเคยกางเต็นท์มานานแล้วตั้งแต่เขาใหญ่ตอนเป็นวัยรุ่นเนาะส่วนเซตนี้เขาจะมาบ่อย
ผมอ่ะกางเต็นท์มาเป็นพันๆครั้งแล้ว
พันไปพันมา
กางเป็นพันจริงๆเป็นพันๆครั้ง
อ๋อโอเคครับ
ฝันนะในฝัน
อ๋อเลย <laughs> อันนี้มาซ้อมก่อนแบบวันนี้เพราะว่าเพิ่งซื้อเต็นท์มาเนาะ ก็มาซ้อมไว้ก่อนเผื่อไปไกลๆจะได้ไม่พลาดสรุปแล้วก็พอกางได้นะแต่ไม่รู้ว่าถ้าเกิดลมแรงๆมันจะเอาไหวไม่รู้ เพราะมันใหญ่นะฮะ
ไหว ถ้าแรงมากก็ไม่ไหว
มันแรงมากก็ไม่ไหวนะมันต้องเต็นท์เล็กๆนะ
เต็นท์ไหนก็ไม่ไหว
เออ
ถ้าแรงมากๆก็ไม่ไหว
เออ
แรงมากๆก็ต้อง ยืนมองเต็นท์ขาด
<laughs> ยืนมองเต็นท์ขาดเลยอ่ะใช่ไม่หรอกที่เอาใหญ่ๆบอกว่า มันเด็กมันเยอะอ่ะเดี๋ยวสงสัยต้องไปซื้อเต็นท์เล็กๆไว้ ด้านข้างนี้ก็เต็มไปด้วยเต็นท์สวยงามนะของแต่ละอย่างเขาจะใช้เป็นยี่ห้ออะไรนะ
ยี่ห้อโคแมน
<laughs> เอาใหม่
โคแมน
เอาโฟแมน
นู่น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 
ของเขามาแบบสวยงามมากเลยของเราแบบพื้นบ้านมากเลย นี่ก็เพิ่งมาใหม่มากางเต็นท์สีเหลือง อากาศดี สวนยายเภาใช่สวนยายเภา แล้ววันนี้จะนอนได้ไหมอะฟาร์ม เดี๋ยวมันจะมืดตึ๊ดเลยนะแต่ไม่เป็นไรเราเอานีออนมานะ ไงเดี๋ยวจะไปเล่นน้ำอีกรอบนึงนะตอนเย็นนะ ด้านมุมนู้นนะ ของสวนยายเภาก็จะมีน้ำไหลจากเขื่อนอุ้ยน่าเล่นมาก รอดูก่อน เด็กๆไปไหนกัน เด็กๆไปไหนกันเนี่ยมาไม่ทัน เขาจองข้างหน้ากันไปหมดแล้ว โอ้โห คึกคืนน่าดูนะสวนยายเภา มีแคนูล่องไปทางนู้นด้วย นู่นลงไปนู่นกันแล้ว
งาน เพื่อนๆนะครับที่มา
โอ้ยน้ำเย็นเนาะ น้ำเย็นไหมโฟก เด็กอะต้องไปเล่นมุมนู้น ป้ารู้แล้ว
น้ำเพื่อแรง
น้ำโคตรแรงเลยอ่ะ หนู
พี่แต่น้องวีอยู่ไหนครับ
เผื่อเราลอยน้ำไปเราต้องทำยังไง
อ๋อขอความช่วยเหลือ
ขอความช่วยเหลือ
เหลือคนช่วยเหลือ โอ้โห
Help me please help me please หัวกะน้ำเย็นดีจังเลย
เย็นมาก
แต่แรงมาก <laughs> ขอบอก จะไปตรงกลางกันได้เปล่าคุณพี่ฟุกเฮ้ยไม่ได้จริงเหรอ
พยายามแล้วไม่ได้เลย
มันลึกเหรอตรงเนี้ย
ไม่ลึกตื้นด้วย
อะไรระดับเองอะทีมนะว่ายน้ำเก่งระดับชาติ เฮ้ยเล่นอะไรอะเราอะ อันตรายนะ
ลองไป 4-5 รอบก็เร็ว
ถ้าบีไปรองเท้าขาดแน่เลยอะ
เนี่ยมึงลองไปมันเร็ว ถ้าบีผิงลงได้ใช่ปะ
ฮะ
กูให้ 1,000 เลย
ให้เท่าไหร่นะ
1,000
มันคุ้มไหม จัดงานศพเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้กลัว
เราเลยอะ ตาม feel ไปนะตาม feel ไปนะกลัวมากปุ๊บแบบไปไหลอยู่แถวนั้นอะแล้วแบบว่าถ้าไหลไปนู่นปุ๊บก็ไปนู่นเลยถ้าไปนู่น
อ๋อเคยปลิวไปตรงนั้นแล้วเหรอ
พูด 3-4 รอบแล้วปลิวไปนู่น
เฮ้ยโหแต่ปัจจุบันนี้คนเริ่มแดดไม่มีแล้วคนเริ่มลงมากันเยอะแยะเลย ใช่ไหมพี่โฟกแต่เราก็มาเล่นเหลี่ยมเดิมมาเล่นเหลี่ยมอื่นไม่ค่อยได้
นี่ฟุกกำลังจะอุดนี่
อุดอะไรครับ
อุด
อ่ะไปเลย อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วอ่ะลุยเลยนี่ดูพี่ฟุกลุยเฮ้ยไปแล้วบ๊ายบาย ไปโยนนั่นละโอ้โหกิ้งไปนู่นแล้วครับมาได้เรื่องของปลาละ
อะไรเรียกมันอะไร
นี่ไงพันนอน หุยเย็นน่ะ มันนอนสนาม
โอ้ยไปเอาของทักหนู
ฮะ
เอาของทักหนู
โอ้ สบาย
ขาลอยไม่ได้หรอกนะ
ดูตรงนั้นเขาเล่นมีความสุขมากเลยอะตรงกลางหน้าไป <laughs> เต่า เขาไม่ให้หรอกลูก
เต่าเอ้ยเต่าเต่า
เต่ามาแล้วเต่าตัวเบ้อเร่อเลย
ไปเลย
กลัวสิว
มา
คนหนูก็กลัว
เร็ว ทำไม ป้าไม่ปล่อยหรอก มาป้าไม่ปล่อย
เอา ตกใจนึกว่าใครมองหน้า
มา เร็ว
เดี๋ยวจะลองไปนะ จริงเปล่า ฮะกลัวรองเท้าขาดว่ะเดี๋ยว โอ้โหไม่ไหวจริงเดี๋ยวดูนะจะลองข้ามไปดูขา รองเท้ามันจะหลุดเลยดิ โอ้ยดูดิ เที่ยว โอ้ยเอาอีกเอา ไม่อยู่จริงไม่อยู่จริงมันแรงมาก นี่แค่ครึ่งตูดเองนะ ถ้าเกิดแบบเต็มตูดแม่งเป็นแบบสิวอ่ะ
ถ้าเต็มสูตรอะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวนะ
ถ้าเต็มสูตรอะไปยาก
เต็มตูดก็ลอยไปนู่นเลยฮะ
ใช่แรงแรงเหมือนกัน
อัพต่อตัวเมื่อกี้ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย โอ้วันหลังน่าจะเอาเต่ามาลองบ้างโอ้โหไปเลย อันนี้ก็ไปตามเขาอีก <laughs> เป็นไงฟาร์มโอ้โห
หนูได้แขนนะ
ให้ฉะน้ำเหรอ
พรุ่งนี้เช้าค่อยเล่นอีกทีแล้วขึ้นแล้วลง
สนุกไหมลูก
ไป
สนุกไหมอ่ะ เอาอย่าโอ้โหอะไรอ่ะเดี๋ยวโชว์ดิ
เดี๋ยวแม่ไปเอาเนี่ย้
เอ ยมันคืออะไร
หนูเก็บไว้ให้น้องเอง
อ๋อเหรอมันคือลูกอะไรอ่ะลูกไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ที่มันเมื่อก่อนมันปีไปก่อนหน้านั้น
อ๋อ คุณแม่หนุ่มเริ่มฟินแล้วครับเริ่มยิ้มแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วจะเริ่มฟินฮะ ไอ้อย่าใช้คำว่าเหนื่อยเลยทุเรศ หมายถึงว่า
แค่ประสบการณ์ใหม่ๆ
ได้ประสบการณ์
แล้วอีกหน่อยแล้วจะชอบ
ที่ว่ามันเหนื่อยก็เพราะว่าเมื่อเช้าเพิ่งเข้าเวรอ่ะเข้าเวรเมื่อคืนไม่ได้นอนตื่นเช้ามาจัดของแล้วก็โกมาเลย กางเต็นท์ตอนแรกโอ้ยเธอเดี๋ยวดูในคลิปนะโอ้โหเหงื่อแตกหัวใจจะแบบ
เอาอันนี้ของป้าด้วย
จะเป็นลมอ่ะ แต่ที่ทำไปก็เพราะเพื่อลูกเพื่อเมีย
จริงเปล่าพูดตัวเองว่า
เพื่อลูกเพื่อเมีย เห็นเขานิยมกันช่วงนี้กางเต็นท์ เราก็ไม่เข้าใจว่าเขานิยมเพราะอะไร แต่มันก็ฟินนะมันก็ได้บรรยากาศไปอย่างนึง
แต่มันจะฟินตอนช่วงเย็นๆนี่แหละ
อืม
แต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่คือจะฟินทั้งวัน
จะฟินทั้งวัน แต่ว่าอันนี้ก็ต้องรักษามารยาทกันหน่อยนะเวลามาวัย
ครับป๊าป๊านะโหฟาร์มหยิบ
อย่างถ้า เราเป็นวัยรุ่นอะไรก็ต้อง
ต้องรักษามารยาทนิดนึง
อืม
คืออยู่ดีจะตดก็ไม่ได้นะเพราะว่า <laughs> เยอะ
ไม่ใช่ สดเรื่องของเขาสิ ป้าแม่ ป้ารู้แล้วว่าวันหลังเราจะแต่งเต็นท์กันยังไงให้คนมอง
ไง
เขาต้องมองเรา หรือว่า เดี๋ยวป้าจะเอานาฬิกาดิจิตอลมาแขวนไว้
มากี่โมงแล้ว
แขวนไว้ตรงนี้ <laughs> รับรองเขามองเต็นท์เราทุกนาทีอ่ะเชื่อดิน่าจะติดเนอะเป็นนาฬิกาดิจิตอลเนอะ
อันนี้ก็คิดดีนะ
เออวางไว้ข้างหน้ายังไงเขาก็มองให้กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วไปไหนกันน่ะ
เขาจะมาเดินเล่นตรงนี้
อ๋อนี่ก็เป็นช่วงลานจอดรถใช่
สนามหญ้าใหญ่
เออ โหบางคนเขาก็มาการตรงนี้นะเงียบดีนะ
ส้มตำนะเนี่ยตรงนี้ค่ะ
อ๋อมีส้มตำอยู่ตรงนู้นด้วยนะครับ อ๋อนี่ก็อีกโซนหนึ่งเป็นโซนส่วนตัวโซนส่วนตัว ไม่ติดน้ำแต่ก็เป็นมุมสงบดี นะ
คุณขายแตงโม
อืมเขาก็มีของครบนะมีส้มตำมีแตงโม
แล้วตอนนั้นก็มีขนมด้วยนะ
มีอาหารตามสั่งเออ
ตอนนั้นมีไอติมด้วยนะ
เออมีไอติมด้วยเหรอ
ไปดูสิว่ามีไอติมรสอะไร
อืม ไหนไหนอ๋อเออมีผลไม้มีแตงโมตรงนู้นมุมสุดนู้นก็เป็นร้านส้มตำ มีครบอ่ะตัวนี้ก็เป็นร้านค้าเหมือนสวัสดิร้านค้าแหละเบียร์เบอร์อะไรครบหมดเลย มันมีไอติมด้วยอ่ะเดี๋ยวป้ายังไม่ได้เอาตังค์มาเลยลูกอ๋อ โอเคเดี๋ยวออกมากินกันนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงห้องน้ำบ้างดีกว่าลูกปะ
ห้องน้ำไหน
นี่ไง
ห้องน้ำน่าดูตรงไหนไม่เห็นสวย
เอ้าเราก็ต้องดู
หมามันกัดไหมเนี่ยไอตัวอะไรพวกนี้
โอ้
ครกนั้นยังไม่หมดเลยป้าทำโหอยากมากเลยส้มตำเนี่ย
ปิดทุ่มประมาณทุ่ม
อ๋อ ก็
นี่แล้วมีที่แยกขยะด้วยนะ
เอาทิ้งขยะแล้วก็ต้องแยกด้วยนี่ก็เป็นห้องน้ำสุขาหญิงที่นี่ดีอย่างคือห้องเยอะมากเกือบ10
โอ้ป้าดูตอนนั้นนี่
กว่าห้องไง ไหนอ๋อนี่ก็ที่ล้างจานอยู่หน้าห้องน้ำเนาะ
อีกโซนนึง
ระหว่างห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิง
โซนนึง
ก๊อกมาล้างจานกันได้เลย6ก๊อก อันนี้เป็นสุขาชายมี5ห้องสุขาหญิงมี10ห้อง ก็โอเคนะเดี๋ยวนี้ห้องน้ำมันต้องเน้นห้องน้ำนะมาเที่ยวลักษณะเนี้ยทุกที่ควรจะต้องเน้นห้องน้ำกันหน่อย เออ นี่ก็เป็นทางลัดไปบ้านเราได้
ป้าจำได้ป้าที่ป้าเคยถ่ายแล้ว ป้าน้องไอติมเปื้อนไอติมอ่ะ
เอออ๋อใช่ภาพนั้นน่ารักมากเลยนะให้ชาลิชปิน
วิวัฒนาการของเต็นท์นี่จะแบบว่าไปเยอะมาก
สวยงามเนอะเดี๋ยวนี้เขาสวยงามนี่ดูดิ
อลังการมาก
เต็นท์แต่ละเต็นท์
ไปวิ่งเล่นกันดีกว่าว่า
เรามาเตะเชือกเขานะลูกเรื่องของเรื่องป้าไม่มีปัญญาจ่ายนะลูกนี่ดูนี
เพราะราคาเต็นท์แต่ละเต็นท์นี่มันมหามูลค่าสูง
่ มีใช่ สวยงามทั้งนั้นเต็นท์ข้างๆนี่มีที่วางจานวางอะไรนะตะแกรงสวยมากเลย
เรียบร้อย
ไปดูกันว่าความ
เรียบร้อยดี มาดูเต็นท์เราสิลูก
เร็ว
<laughs> เป็นครอบครัวก็อย่างนี้แหละว่ากันไม่ได้หรอก
ป๊า
ครับผม
อย่าไปเดินเล่นตรงนู้น
ได้ได้
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วลูก
เออ
ไม่ว่าเป็น
แม่เขาอยากไปวิ่งไอแถวนี้
นี่เต็นท์นี้ตรงข้ามเต็นท์เราเลยสวยงามเลยเป็นโดมเลยเห็นไหม
อยากวิ่งกว้าง
มีที่นอนลมอะไรพร้อมเลย
มันไม่มีอะลูกมันวิ่งไปแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นหลุมเป็นอะไรต้องอันตรายไป
เดี๋ยวเราป้าคิดว่าเดี๋ยวป้าต้องไปเล่นน้ำอีกรอบแน่เลย
ไปหาแม่
สวัสดีครับตอนนี้เราก็มามื้อเย็นกันนะครับปะทะกันระหว่าง อาหารเกาหลีกับอาหารฝรั่งเศสนะ อันนี้จะเป็นเนื้อสัตว์นะอันนี้จะเป็นไส้กรอกทอด นะฮะ แต่ว่าจะว่างจะไปขายเต็นท์ที่นู่นด้วย
โอ้โหวิวข้างหลังดีมากเลย
เดี๋ยวลอง อะไรนะครับ
วิวข้างหลังดีมาก
อันนั้นเพื่อนผมเต็นท์นั้นเพื่อนผม วิวสวยนะข้างหลังนะเราสู้กันมองเป็นไงโอ้ฟองน่ากินเลยเห็นไหม แล้วนี่โอ้โห เดี๋ยวกู เดี๋ยวขอขยมกระทะนิดนึง
อะไร
<laughs> โอเค มาเดี๋ยวเรามารับประทานกันโอเค โอเคเดี๋ยวเราต้องไปชมบรรยากาศดีกว่า ว่าเต็นท์เขาเปิดไฟกันสวยไหมเพราะว่าสวยป่ะ
สวย
แต่สวยจริงๆนะป่ะเราไปเดินกัน
ขอแม่ก่อนเห็นไหม
ฟอกเราปัดด้วยดิ
อ่ะหนูเดินได้ยังไงไม่เป็นไรเดินไปตามพี่โฟกป่ะ
อ๋อ
ดูสิสวยทั้งนั้นเลย ความสวยไหมสวยไหมครับ สวย
ตรงนี้ป๊าป๊า เหมือนกันนะ
เขาสวยโปร่งโล่งไงลูกเอาไว้หน้าร้อนเลยเนี่ย
ตึมตึมตึม
ดูเลยเต็นท์สวยๆนั่นเลยนี่โอ้ยอย่างกับเต็นท์สองชั้น สูงมากเลยเห็นว่าเต็นท์เนี้ย
ปลาไม่ง่วงเหรอลูก
เห็นไหม นี่เต็นท์นี้ก็ใช่ย่อย นี่ดูดิสวยๆนั่นเลย
เต้นไปนั่งเอ็นมุ้ง
<laughs>
นี่เต็มเรา
เออ
เป็นปลาผ้าสีม่วงทำไมกันนะอ๋อเขาปู
มันก็ได้บรรยากาศนะตอนคือ ไหน
เขากำลังปูไปดูกันไหม
โอ้โห
ดูดินะ
ดูอะไร
นั่นไงเขาก็ตังกำลังตังกลางเต็นท์
เขาก็กลางคืนกัน
เอาเสือ
กล้องฟ้าไม่ค่อยเห็นนะ
หัว
มันมืดไงฟ้าตั้งไอโซต่ำอุ้ยดูเต็นท์นี้หลวงเหลืองอลามสวยงามสวยงาม
ไม่ใส่เขาตั้งไว้ไว้ไหน
เออ สวยๆนั่นเลย
แม่เหมือน เขาปิดได้หมดเลยของเราไม่
ใช่นี่เขาตั้ง
อันนี้เต็มเหมือนของเราเลย
ใช่ใช่ใช่คล้ายๆกัน
นี่เต็มของเราเลย โอ้ยเดินเซ
ใครเดินเซ
โอ้
โกกินเหล้ามาเหรอ โอ้โหเต็นท์นี้ก็เต็นท์ใหญ่เพื่อนๆเยอะแยะเลย
ครับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
ครับผม แต่เต็นท์นี้โดนไฟแล้วสวยสวย
ถ้าจะ เต็นท์ไหน
เต็นท์เหลืองๆอ๋อแล้วก็ดูเต็นท์วันนี้ที่เราประกวดแล้วก็ดูสวยที่สุดก็คือเต็นท์นี้ครับปรบมือครับ
ถ่ายอยู่
เต็นท์นี่สวยที่สุดครับ
สวยเหรอ
ครับครับเละเทะมากเลยครับเหมือนกินเหล้าที่บ้านเลยครับ
คลาสสิกป่ะคลาสสิก
คลาสสิกที่สุดอันนี้คือการคลาสสิกของการกิน บรรยากาศตอนเช้าเป็นไงแล้วนี่จะไปไหนกันนะครับ ฮะ ไปเล่นน้ำอีกแล้วเหรอ เป็นยังไงที่นี่ บรรยากาศดีไหมชอบไหมไว้หลังมาใหม่ไหมกางเต็นท์มาใหม่ไหมพามโอเคงั้นวันนี้เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อนะโอเค bye bye ครับ โฟก bye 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 bye